รำคาญวิดีโอเล่นเองใน Facebook ใช่ไหม กดตามครูแซมหายรำคาญแน่นอนนะครับ ก็ครูแซมบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยคือเป็นเรื่องปกตินะที่แอป Facebook ตอนที่คุณโหลดมาครั้งแรกเนี่ยในมือถือบางครั้งเนี่ยมันตั้งอัตโนมัติมาให้วิดีโอที่คุณกำลังนั่งดูใน Facebook Page หรือ Facebook ทั่วไปเนี่ยมันเล่นเองอัตโนมัติ ซึ่งครูแซมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่รำคาญนะว่ามันไม่ได้อยากให้มันดูไม่ได้อยากให้มันเล่นเอง ไม่อยากให้มันเลื่อนไป จะทำยังไงได้เดี๋ยววันนี้นะครับครูแซมเชื่อนะว่าทุกคนเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวครูแซมจะสอนทำไม่เป็นกันใช่ไหมครับ ตามมากันเลยไปเร็ว ก็อันดับแรกนะครับ เราต้องการที่จะตั้งค่าให้ Facebook ของเราเนี่ยไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติแล้วก็ไม่ก่อความรำคาญให้กับเรา เราก็ต้องเข้าไปตั้งค่าในแอป Facebook นะแตะลงไป ดังนั้นนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนก็ตามนะที่คุณอยู่นะ สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือการที่คุณเนี่ยต้องแตะคำว่าเมนู เห็นไหมหลังจากนั้นให้คุณแตะรูปฟันเฟือง พอคุณแตะฟันเฟืองนะครับ ให้คุณแตะคำว่าการตั้งค่าโปรไฟล์ ทีนี้คุณก็เลื่อนลงมานะครับเพื่อนๆ เลื่อนลงมา จนเห็นคำว่าสื่อสารและผู้ติดต่อ คุณจะเห็นตรงที่เป็นรูปภาพสองรูปซ้อนกันที่เห็นว่าวิดีโอและรูปภาพให้คุณแตะลงไป เลื่อนลงมานิดนึงนะทุกคน มันเลื่อนไม่เยอะเลยนะนิดเดียวมากๆเลยทุกคน ให้คุณแตะคำว่า ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติ ตรงจุดตรงจุดว่างๆเนี่ยเพื่อนๆ ตรงช่องเนี่ยตรงแถบเล่นอัตโนมัติเนี่ยให้เราแตะลงไปอย่างนี้เลย แค่นี้ทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการเนี่ยไม่ยากนะ ใครฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบนะ รับรองว่าคุณทำตามได้อย่างแน่นอนนะครับ วิธีการง่ายมาก ลองดู เห็นไหมเพื่อนๆไม่ยากเลยนะครับ วิธีการเนี่ยง่ายมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ครูแซมเข้าใจนะครับ แล้วมันเป็นความหงุดหงิดใจที่ครูแซมก็มีเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ฉันไม่ต้องการให้มันเล่นอัตโนมัตินะฉันต้องการไล่ดูวิดีโอ และต้องการเลือกทีละอันก่อน แต่ทำไม่เป็นในตอนแรกครูแซมก็ไปหาคำตอบมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็นานแล้วล่ะที่หาคำตอบมา แต่คิดว่าทุกคนคงกำลังเจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็ฟังหลายๆรอบนะ แล้วก็ทำตามได้เลย จริงๆ ไม่ต้องใช้สมองก็ได้นะครับ แค่กดตามก็ทำได้แล้วล่ะ ส่วนใครนะครับชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์นะ โดยเฉพาะการทำ Facebook Page ที่บอกทีละขั้นทีละตอนแบบนี้นะครูแซมก็มีคลิปดีๆเจ๋งๆ มาให้ทุกคนทุกๆวันเลยนะ ก็ติดตามไว้ได้ และแต่ใครนะครับเป็นสายที่บอกว่าครูแซมวันนี้พี่รู้แล้วค่ะว่าการไม่ลงคลิปไม่ทำไลฟ์ไปถ่ายทอดสดลงเพจเนี่ยมันทำให้พี่สูญเสียโอกาสทางการตลาดนะคะ พี่เปิดร้านขายหน้าร้านหน้าปากซอยเนี่ยคนเห็นอาจจะ สิบยี่สิบ คน แต่พี่มาทำคลิปคนเห็นธุรกิจพี่เนี่ยเป็นร้อยคน และคนเห็นมากขึ้นขั้นต่ำร้อยขั้นมากเป็นแสนแบบครูแซมใช่ไหมโอกาสที่เราจะปิดการขายได้ก็มากขึ้น แต่พี่เนี่ยปวดหัวนะคะเริ่มไม่เป็นเลยเปิดเพจก็ไม่เป็นนะ เพราะว่าครูแซมบอกเสมอใช่ไหมว่าการทำ TikTok เนี่ยคือการทำการตลาดให้คนรู้จักเราเยอะ แต่เครื่องมือที่เราจะปิดการขายหรือขายของได้มากขึ้น เราต้องใช้ Facebook Page แต่พี่เริ่มต้นไม่เป็นตั้งรูปปกเพจไม่เป็นตั้งรูปโปรไฟล์ไม่เป็นลงคลิปตั้งเวลาไม่เป็นทำคลิป reel คลิปสั้นแบบ TikTok ไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นเลย พี่ปวดหัวไม่รู้แม้กระทั่งทิศทางในการทำเพจครูแซมมีคอร์สอะไรที่จะให้พี่เรียนหน่อยได้ไหมครับพี่อยากจะจับมือพี่พี่ไม่อยากไปนั่งดู Google แล้วพี่ไม่อยากไปดู YouTube แล้วพี่ไม่รู้จะเชื่อใครดี ความรู้ฟรีๆบางครั้ง ต้องมานั่งวิเคราะห์อีกว่าจะเชื่อคนไหนดีครูแซมมีคอร์สไหมก็มีนะครับก็เป็นคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page นะก็จับมือคุณทำตั้งแต่เริ่มต้นจนกว่าคุณเนี่ยทำได้อย่างแน่นอนเลยแล้วล่ะการเจอกันเนี่ยแล้วก็ใครนะครับไม่ได้มีพื้นฐานจากศูนย์ก็จะพาต่อยอดไปอีกนะใครสนใจนะครับก็ทักไปหาทีมงานที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู เอส เอ เอ็ม ได้ วันนี้ครูแซมไปก่อนนะครับรักทุกคนนะบ๊ายบาย